สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้ผมมารีวิวสินค้าที่ผมสั่งซื้อใน Lazada นะครับ ตัวนี้เอาไว้เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆ พิจารณาก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ตัวนี้เป็นมีดคัตเตอร์นะครับ ขนาดใหญ่นะครับของ TOTAL นะครับ แพ็กเกจผมก็แกะไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้มันมีความพิเศษนะครับ คือด้ามจับเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นนิ่มนะฮะ คือจับกระชับมือแล้วก็ไม่ลื่นนะครับ มีลวดลายก็สวยงามตามนี้เลยนะครับ สามารถมีหูมีฮุกไม่ใช่ฮุกนะฮะเป็นรูสำหรับแขวนได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันรอบๆก่อนนะครับ อันนี้เป็นนิ่มนะฮะ เป็นลักษณะยางนะครับ เหมือนกับว่าเขา ผิวสัมผัสเนี่ยจะเป็นยางจับแล้วก็จะกระชับนะฮะไม่ลื่น นะครับตัวนี้วิธีถอดนะครับก็ นี่นะครับตัวเปิดปิดถอดก็กดตัวนี้นะฮะเวลาเราจะเปลี่ยนใบนะครับ แต่ตัวนี้เขาจะพิเศษเขาจะไม่เหมือนอย่างอื่นนะฮะเขาจะเป็นใบแบบนี้เลย นี่นะครับ เขาจะเป็นใบอย่างนี้เลย ออกมาทั้งดุ้นเลย นี่นะครับ คือเขาจะมีลักษณะที่ไม่เหมือนคัตเตอร์ทั่วๆไปนะครับ คือว่า ในเขาจะมีรางใบ เขาจะมีสำรองให้กับอีกหนึ่งใบนะครับ จะมีสำรอง คือใบหนึ่งหมดแล้วเราสามารถใช้ต่อได้เลย ตัวล็อกนี่เขาก็จะไม่เหมือนนะครับ ตัวล็อกเขาก็จะเป็นแค่ขอเกี่ยวเล็กๆเองนะฮะ นี่นะครับไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นขอเกี่ยวเล็กๆนี่เองนะฮะ ปุ่มเล็กๆ นี่นะครับ ตัวเลื่อนนะครับ ของ TOTAL นี่นะครับ ตัวด้ามก็จะเป็น ลักษณะเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ด้ามจับนี่ก็จะเป็น ยางนะฮะ เป็นยาง อ่อนนุ่มนะฮะ จับกระชับ แล้วก็ ตัวรางใบนะครับเขาจะเป็นรางอย่างนี้เลย ก็จะไม่เหมือนทั่วไป ถ้าทั่วไปก็มีแต่ใบใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวล็อกตัวนี้แล้วก็เลื่อน แต่นี่เขาจะเป็นตัวรางเลย แล้วเขาจะมีสำรองในนี้อีกใบหนึ่งนะครับ นี่เขาจะมีตัวล็อกอยู่ นี่นะเรากดตัวล็อกออกได้ นี่นะครับ คือผมซื้อมาทีแรกผมก็งงนะ เอ๊ะทำไมมันถอดใส่ยังไงนะครับเนี่ยนะเขาจะมีตัวดัน ราง เพราะฉะนั้นถ้าเสาไปเนี่ยตัวเขาจะดันราง รางก็จะมาดันกับใบมีด ใบมีดก็จะมาดันกับ นี่นะครับ ตัวบังคับเลื่อนนะครับ นี่นะจะเป็นลักษณะนี้นะครับ คือในหนึ่งใบนะครับมีดหนึ่งเล่มก็จะมีลักษณะอย่างนี้ นี่นะครับ ก็จะมีตัวล็อกตัวเลื่อน แล้วก็มีรางใบมีดนะครับ แล้วก็มีตัวมีด คือต้องทำใจเย็นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เคยซื้อเข้าไปแล้วเห็นจะถอดใบเปลี่ยนใบมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยค่อยๆทำนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบอีกทีหนึ่งเพราะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งเนื่องจากสายตาผมไม่ดีนะครับรอสักครู่ครับ โอเคครับ ประกอบเสร็จก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็เลื่อนใช้งานได้ปกติเหมือนใบมีดคัตเตอร์ทั่วๆไปเห็นไหมครับ ก็จะมี อันนี้ใบที่เราใช้นะฮะใบที่เราใช้อยู่ นะครับ ส่วนใบสำรองก็อยู่ข้างล่างเห็นไหมครับ นี่นะฮะ เห็นชัดไหมครับ อันนี้ใบที่เราใช้นะครับ คือใบบน ส่วนใบสำรองก็อยู่ใบล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ หักใบมีดก็ เดี๋ยวผมดูนะครับว่าปกติใบมีดมันต้องหักได้นะครับ เขาก็ต้องมีตัวหัก ตัวนี้ไม่มีใบ ตัวหักใบมีดนะครับ คงต้องใช้คีมจับหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ปกติมันต้องมีนะ แต่ถ้าหากว่าเป็นที่ก้นเนี่ย ถ้าถอดออกมาไม่ใช่นะครับ หักก็คงต้องหาคีมอะไรมาหักนะครับ นี่นะครับ จับกระชับมือครับ กรีดเกิดอะไรดีครับ ตัดกระดาษ ตัดกล่อง ตัดเชือก ในกล้องเนี่ย จะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ของจริงนี่ก็จะเป็นเขียวแบบเขียวตองนะฮะ เขียวแบบเขียว เขียวใบตองนะฮะ เขียวใบตอง เขียวตอง แต่ในนี้จะออกในกล้องนี้ออกสีฟ้านะครับ จับกระชับฮะ จับง่าย นี่นะครับ ถอดก็ไม่ยากนะครับ ถอดใส่ใบ ก็แจ้งแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ กดลงไปแล้วก็ดึงออก นี่นะครับ กดลงไปแล้วก็ดึงออก มันมาออกทั้งรางเลย สวยงามครับ ราคา ไม่แพงครับ 60-80 บาทนะครับ ผมจำไม่ได้แล้ว เพราะผมซื้อมาพร้อมๆกัน สวยครับ อันนี้เป็นยางนิ่มนะฮะยางนิ่มจับสัมผัสดีนะฮะไม่ลื่นเลย นี่ครับใช้งานได้ ใช้กรีดใช้ตัดใช้อะไร นี่นะครับ เครื่องหมายโททาวนะครับ แต่ก่อนผมอ่านว่า total นะ ก็ได้เหมือนกันนะ total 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 ได้หมดฮะแล้วแต่ นี่นะครับ สวยงามครับ ใบก็ไปซื้อเปลี่ยนได้ตามปกตินะครับ เป็น มีขายทั่วไป แต่ระบบเขาก็จะดีก็คือว่าเขาจะเป็นรางใส่ใบสำรองได้นะครับ เวลาถอดเปลี่ยนเนี่ยก็จะออกมาเป็นรางเลยนะครับ อย่างที่เคยทำให้ดูนะครับ สวยงามครับโททาวสินค้าดีมีคุณภาพครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกซื้อสินค้านะครับ ถ้าเป็นคัตเตอร์จากโคทาวนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ติดตามชมคลิปนะครับ และให้กำลังใจมาตลอดนะครับ จะเจอกันคลิปหน้าครับ ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมจะรีวิวนะครับ ขอบคุณมากครับ และสวัสดีครับ